สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับพามาดูโรคสำคัญของทุเรียนอีกโรคหนึ่งนะครับ ก็คือโรคราใบติดในทุเรียนนะครับ มาดูลักษณะเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้คือลักษณะ โรคราใบติดนะครับ ทุเรียนก็คือจะมีลักษณะเหมือนน้ำร้อนลวกใบนะครับ ใบจะซีดเหมือนน้ำร้อนลวกแล้วก็ นะครับ ที่สังเกตได้ชัดๆก็คือ นะครับ หลังจากที่เชื้อราเข้าทำลายนะครับ ใบจะเป็น ออกสีน้ำตาลแล้วก็ติดกันนะครับ ตัวนี้เกิดจากใยของเชื้อรานะครับสปอร์ของเชื้อรา นะครับทำให้เกิดอาการใบลวกแล้วก็ติดกันเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่สำคัญแล้วก็พบบ่อยในช่วงที่ อากาศมีความชื้นฝนตกชุก นะครับ ทำให้การระบาด ของเชื้อรานะครับเจริญเติบโตได้ดีระบาดได้ดีนะครับ วิธีการป้องกันรักษานะครับ เมื่อพบอาการนะครับ ก็สามารถ ฉีดยา เชื้อราป้องกันกำจัดนะครับ ตัวนี้ก็มียาหลายกลุ่มนะครับ ที่สามารถป้องกันกำจัดอาทิเช่น วานิดาไมซินนะครับ โปรคอลาดครับเบนดาซิม ตัวนี้ถ่ายมาให้ดูนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันกำจัดนะครับ เมื่อพบอาการ ราใบติดในสวนของเรานะครับ ก็สามารถใช้ยา ได้ถูกกลุ่มนะครับ สามารถวินิจฉัยได้ว่าเป็นโรคราใบติดนะครับ ตัวนี้คืออาการนะครับ ใบจะเป็นอาการเหมือนน้ำร้อนลวก แล้วก็ใบจะติดกันเป็นกลุ่มนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ